สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมได้มาทำการสอนเพลง อ อยู่ผู้เดียวให้ชินนะครับ ของคิด คิตตี้นะครับ ก็เพลงนี้เดี๋ยวเรามาตั้งสายกันก่อนนะครับ G C A นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็ผมจะใช้คาโป้ทาบที่ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็เพื่อให้เสียงมันตรงกับเพลงของต้นฉบับเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในท่อนแรกกันนะครับ ใน Tab ที่ผมเขียนมันจะเป็น สายเปล่าเส้นเส้นบนสุดนะครับ เส้นที่สี่ ก็คือ G นะครับ ในใน Tab ที่เขียน แล้วก็จะเล่นสายเปล่าครับ ผมใช้ปิกนะครับ ก็คือจะใช้การสะบัด ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองลองฝึกกันดูนะครับ การใช้ปิกให้มันสะบัดให้มันเป็นเหมือนเสียงพิณนะครับ อ่ามันก็จะเล่นประมาณ ในท่อนแรกผมก็จะเล่นเป็นศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ เส้น C นะครับ ตาม Tab นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ท่อนต่อไปท่อนที่สองก็จะเป็น อ่าสามนะครับสามแล้วก็สายเปล่า ศูนย์นะครับ แล้วก็ อ่าจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็น ในท่อนที่สองนะครับ แล้วก็ท่อนที่สามนะครับ ก็จะเป็นการไล่ลงนะครับ จะเป็น hammer on อ่าก็จะเป็น อ่าเส้นเส้นบนสุดก่อนนะครับ เส้น G แล้วก็ไล่ลงมาเส้น C ครับ แล้วก็มาลงที่ C ครับ อ่าก็จะเป็นไล่เริ่มแรกจะไล่ลงไปก่อนครับ อ่า ก็คืออ่าไล่ช่องที่สองก่อนนะครับ ก็คือสายเปล่า อ่า อันแรก ช่องที่สองหมดเลยนะครับ ไล่ใช่ไล่จากบนลงล่างครับ อ่า ครั้งที่สามจะเป็นเส้น อ่า ช่องที่สามครับ ก็จะเป็น อ่า พอ พอหลังจากท่อนนี้ก็จะไล่ขึ้นครับ แล้วก็มาลงที่ C แล้วก็ อ่า เล่นที่คอร์ด E minor ครับ จะเป็น สอง สาม สี่ สี่ ก็จะตีคอร์ดไปครับ แล้วก็จะเล่นเมโลดี้ แล้วก็มาลงที่คอร์ด D minor D minor นะครับ สอง กับ อ่า สาม สอง อ่า อ่า โทษทีครับ หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ อ่า เล่นเมโลดี้ แล้วก็มาที่คอร์ด G ครับ สอง สาม สอง แล้วก็ดีดไล่ขึ้นครับ ยังจับคอร์ด G อยู่ครับ แล้วก็เข้าท่อน อ่า เพลงครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับ ที่ผมจะเล่นทั้ง ทั้งหมดทั้งทุกช่วงให้ดูครับ ก็จะเริ่มด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับแล้วก็จะมีท่อนที่เป็น โซโล่ท่อนกลางนะครับ มันจะเป็นเล่นลักษณะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูท่อนแรกก่อนครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการถ้าดูในเมโลดี้ครับ มันก็จะเป็นการสะบัดเหมือน ที่เราเอาเทคนิคการสะบัดของ ทำเสียงให้มันสั่นๆตลอดนะครับ ก็จะเป็น สอง ศูนย์ สอง แล้วก็ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าดูอีกทีช้าๆครับ อ่าโทษทีครับ อ่าก็จะลงที่คอร์ด G นะครับ ในท่อนในท่อนโซโล่ท่อนกลางครับ แล้วก็ส่วนสำหรับการตีคอร์ดครับ มันก็จะผมเขียน ตัวคอร์ดไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือทั้งเพลง แล้วก็มันก็จะเอาท่อนที่เป็นท่อนโซโล่แล้วก็เมโลดี้เข้ามาใน intro ในช่วงแรกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ